เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยลูกสีขาว ลูกสีขาวซิลิโคนเป็นโลโก้อีซูซุเหรอเสาไฟฟ้าแรงสูง ลูกถ้วยลูกสีขาวเป็นโลโก้อีซูซุเหรอ ลูกสีขาวซิลิโคน ซิลิโคนคือโลโก้อีซูซุเหรอลูกถ้วยลูกซิลิโคนสีขาวขาววินโดว์95โลโก้อีซูซุเหรอลูกถ้วย เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยแก้วลูกถ้วยอันสีขาวโลโก้อีซูซุเหรอลูกถ้วย แก้วสีขาวคือ <coughs> เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยแก้วสีขาวโลโก้อีซูซุเหรอ ตกสายส่งไฟฟ้าแรงสูงแถวหลักช้างเหรอ แก้วสี <laughs> ลูกถ้วยลูกสีขาว สีโกอีซูซุ ขอตัดคลิปก่อน เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยแก้วสีขาวโลโก้อีซูซุเหรอ เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยอันสีขาวลูกถ้วยซิลิโคนสีขาวๆมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอ เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยซิลิโคนสีขาวคือโลโก้อีซูซุเหรอ ลูกถ้วยอันซิลิโคนสีขาวๆมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอ เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยอันสีขาว เป็นโลโก้อีซูซุเหรอสีขาวๆมันเป็นโลโก้อีซูซุลูกถ้วยซิลิโคนลูกถ้วยสีขาวๆสีซิลิโคนมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอ เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยซิลิโคนอยู่ข้างล่างสุดมันเป็น Intel Baker SCS เหรอลูกถ้วยลูกสีขาวมันเป็น Intel Baker SCS มันเป็นเข็มมันหลุด Intel Baker SCS อันข้างล่างสุด ลูกถ้วยเสาไฟฟ้าลูกสีขาวข้างล่างมันเป็นเข็ม Intel Baker SCS Intel Baker รุ่น SCS เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยซิลิโคนสีขาวๆมันเป็น Intel Baker SCS มันเป็นเข็มเหรอ Intel Baker SCS กับโลโก้ Isuzu เหรอ Intel Baker SCS ลูกถ้วยอันสีขาวมันเป็น Intel Baker มันเป็น Intel Baker SCS โลโก้ Isuzu เหรอ มันเป็นซิลิโคนสีขาวๆมันคือโลโก้ Isuzu เหรอ ซิลิโคนผงสีขาวๆ เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยอันสีขาวโลโก้อีซูซุเหรอ มันไปชนครั้งแรกมันเป็นอินเทลเบเกอร์ SCS เหรอ เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยอันสีขาวมันเป็น ลูกถ้วยแก้วสีขาวมันเป็นโลโก้อีซูซุ เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยอันข้างล่างมันเป็นเข็มอินเทลเบเกอร์ SCS โลโก้อีซูซุเหรอ มันเป็นเข็มโลโก้อีซูซุ โลโก้อีซูซุอินเทลเบเกอร์ SCS
กว่า 8 องศาเซลเซียส จะประกอบไปด้วย จังหวัดเชียงราย ตาก พะเยา น่าน เลย สกลนคร นครพนม ภาคใต้จะไม่หนาวครับ แต่จะเป็นฤดูฝน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
มีอยู่แล้ว
ก็เตือนให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ
ลูกถ้วยอันสีขาวมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอ ลูกถ้วยซิลิโคนอันสีขาวๆมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอ
อันดับ 5นะคะกรณีที่มีข่าวดราม่ากันเลยทีเชียวว่าอเมริกาเนี่ยแบนน้ำปลาไทย
ลูกถ้วยลูกสีขาวคือโลโก้อีซูซุเหรอ
นะแบนก็คือไม่ให้นำเข้านะคุยกันไปคุยกันมายี่ห้อนู้นนั่นนี่ขึ้นบัญชีอะไรก็ว่าไปนะคะวันนี้ทาง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศคุณอดุลโชตินิสากรก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า
ครับ
USFDA หรือว่าสำนักงานอย.ของอเมริกาเนี่ยที่ห้ามนำเข้าน้ำปลาไทยบางยี่ห้อเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะคือเขาเคยตรวจสอบเจอว่าคุณภาพมันไม่ถึง
จะให้เขานำเข้าหมดทุกยี่ห้อมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่หมายถึงว่าที่เคยทำนำเข้าไปเนี่ย
เคยนำเข้าใช่ไหม
เคยนำเข้าเนี่ยเข้าไปตรวจแล้วปรากฏว่ามันตกมาตรฐาน
อ๋อ
บางล็อต เขาก็แบนเฉพาะล็อตนั้น ไม่ได้แบนทั้งหมดทุกวันเนี้ย
ลูกถ้วยอันสีขาวมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอ เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยอันลูกสีขาวติดใยกับเสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยอันสีขาวเป็นโลโก้อีซูซุเหรอโลโก้อีซูซุ
ควรไม่ให้แจง
เสาไฟฟ้าลูกถ้วยอันสีขาวมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอโลโก้อี
คุณบัวเหรอ บริสุทธิ์ค่ะ มีคำนำหน้านิดนึงนะคะ
ลูกถ้วยอันสีขาวมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอลูกถ้วยอันสีขาว เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยสีขาวเป็นโลโก้ตรีเพชรอีซูซุเซลส์เหรอลูกถ้วยตรีเพชรอีซูซุ
เอาเป็นว่าไม่ถึงขั้นขนาดว่าผู้ประกอบการร้านอาหารไทยเนี่ยถึงขั้นไม่ใส่น้ำปลาใช้เกลือแทนอันนี้ก็ดราม่าเกินไป ต้องบอกว่าน้ำปลาของไทยเนี่ยอันที่ถูกบอกว่าเอ้ยมันตกมาตรฐานเนี่ยเขาก็แบนเฉพาะอันนั้นแล้วก็ให้ทำหนังสือชี้แจง ซึ่งผู้ประกอบการที่ส่งน้ำปลาเนี่ยเขาก็ ทำหนังสือชี้แจงล็อตนั้นไปแล้วส่วนล็อตอื่นๆเมื่อตรวจเจอว่าได้มาตรฐานก็ส่งออกได้เหมือนเดิมเราคงไม่ต้องบอกยี่ห้อกันเนาะเพราะว่ามีประมาณ4ยี่ห้อด้วยกันนะคะที่เคยถูก ขึ้นบัญชีเอาไว้ซึ่งก็เป็นยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลยค่ะที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้แหละเพียงแต่ว่ามันมีบางล็อตมันอาจจะตกมาตรฐานไป นะตามนั้น
ไปต่อฮะ มหานครนิวส์อันดับ 8เดี๋ยวมีคนถามมาครับ ใครถาม หนาวแล้วจุกมีคนนอนก่อนหรือยัง
จุกนอนหนาวคนเดียวครับ หมอรถไฟ ใครครับ
เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยอันสีขาวซิลิโคนมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอเสาไฟฟ้าแรง
มี คนเขียนหน้าหนาว
หน้าหนาวสาวขาแตก
เขียนหน้าหนาวอ่ะ นอนหนาวคนเดียว
ผมว่าดีนะ หนาวก็รีบหาสิครับ หาสิฮะ ไม่ใช่ว่าของพวกนี้มันต้องหานะครับไม่ใช่ว่ามันจะมาเองนะฮะ
ไปหาที่ห้างไหนคะ
หาครับ มันก็เป็น
เสาไฟฟ้าแรงสูงลูกถ้วยซิลิโคนสีขาวขาวมันเป็นโลโก้อีซูซุเหรอโลโก้อีซูซุ
ดูเรื่องพบค่ำมาเมื่อ5 โมงเย็นเนี่ยช่อง 9 30 นะ ขำดีว่างั้นนะดูพบค่ำขำๆ ท่านไม่ได้ไปไหนว่างั้นนะ
ก็อย่าไปไหนกันละกันนะฮะเอาวันนี้มีข่าวดีมากๆอยู่ข่าวหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับกรณีที่มีการช่วยกันแชร์ข้อมูลนะฮะ เชิญชวนบริจาคเงินสมทบ